สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจพระวาจาพี่น้องที่เคารพรักครับวันนี้ พบกันเช่นเคยนะครับแต่ว่าวันนี้เราจะ ไม่พูดถึงเรื่อง บุตรศิลาแล้วนะครับเราจะมา พูดถึงเรื่องอื่นบ้างนะครับแต่ว่า หลังจากที่เราได้ฟัง หนังสือบุตรศิลามาแล้วช่วงสุดท้ายนั้นเราก็ได้ ตัวอย่างแบบอย่างของบุคคลต่างๆใน พระคัมภีร์ในพระธรรมเก่านะครับก็ จะเป็นเรื่องของบรรดาประกาศกต่างๆนั้นบรรดากษัตริย์ต่างๆซึ่งแสดงออกถึงความรักถึงพระเมตตาของพระเป็นเจ้าที่พระองค์ทรงมีต่อชาวอิสราเอลหรือต่อมนุษยชาตินั่นเองนะครับ ต่อจากนี้ไป พ่อจะนำสิ่งที่น่าสนใจอีก หัวข้อหนึ่งมาแบ่งปันพี่น้องนั่นก็คือเรื่องของบทเพลงสดุดีนะครับในพิธีกรรมในมิสซาหรือว่าในบทอ่านหรือว่าใน บทสวดภาวนาเราก็พบบทเพลงสดุดีบ่อยๆนะครับ เรามาทำความเข้าใจกันนะครับเรื่องของบทเพลงสดุดีก่อนนะครับว่ามันคืออะไรนะครับในลักษณะทั่วไปบทเพลงสดุดีซึ่งอยู่ในพระคัมภีร์นั้นถือเป็นพระคัมภีร์ด้วยนะครับถือเป็นพระวาจาพระเจ้าที่รับการดลใจด้วยนะครับลักษณะทั่วไปก็คือ บทเพลงสดุดีคำว่าสดุดีนั้นมีความหมายว่าเป็นการสรรเสริญเป็นการนมัสการพระเจ้านะครับแล้วก็มีจำนวนบทเพลงสดุดีที่อยู่ในพระคัมภีร์นั้นมีทั้งหมด150บทนะครับก็รวบรวมไว้นะครับได้กำหนดไว้แล้วก็นำมาไว้150บทซึ่งอาจจะมีมากกว่านั้นหรือว่าจะอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าที่เป็นทางการใน หนังสือพระคัมภีร์ก็มี150บท และในเวลาเดียวกัน บทสดุดีนี้ก็ใช้เป็นคำภาวนาของชาวอิสราเอล ของประชากรของพระเจ้าตั้งแต่สมัยแรกเริ่มมาแล้วนะครับสมัยพระธรรมเก่ามาในพันธสัญญาเดิมมานะครับเป็นคำภาวนาของชาวอิสราเอลนั้น แต่ว่า เป็นบทประพันธ์ไม่ใช่เป็นร้อยแก้วแต่งเป็นแต่ว่าเป็นบทประพันธ์คือมีทำนองคล้องจองแล้วก็เป็นบทเพลงซะเป็นส่วนใหญ่นะครับจะเป็นบทเพลง เวลาสวดเขาก็ใช้ ดนตรีมา ประกอบมา เป็นทำนองแล้วก็ร้องเพลงไปเป็นเครื่องสายเป็นต้นนะครับเครื่องสายเช่นสมัยก่อนก็มีพิณมี เครื่องสีเครื่องสายต่างๆนะเราก็รู้นะกษัตริย์ดาวิดที่เราพูดไปเมื่อ 3-4 วันก่อนกษัตริย์ดาวิดก็เล่นพิณเก่งนะครับแล้วก็กษัตริย์ดาวิดเองก็มีบทบาทเกี่ยวกับเพลงสดุดีเยอะไว้เดี๋ยวเราจะดูกันนะครับ ใช้ร้องสรรเสริญพระเจ้านะ ในบทเพลงสดุดีทั้ง150บทนั้นก็เป็นที่รู้จักดีในการภาวนาของ ชาวอิสราเอลนะครับ และ แน่นอนที่สุดข้อความในเนื้อเพลงสดุดีที่มีนั้น ก็บ่งบอกหมายถึง ให้ทราบนะครับบอกให้ทราบถึงลักษณะต่างๆประการแรกก็คือ เทคนิคการร้องการขับร้องนะครับมันเป็นเรื่องราวของบทเพลงตะกี้บอกไปแล้วก็ต้องมีการร้องเพลงมีการทำนองมีทำนองนั่นเองนะครับ และในเวลาเดียวกันก็ มีชื่อของบุคคลต่างๆที่เกี่ยวข้องกับบทเพลงสดุดีนั้นๆนะครับ แล้วก็ในเวลาเดียวกันก็เป็นเรื่องราวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์นะจะมีเรื่องของการบรรยาย เรื่องราวต่างๆมี เรื่องของเทคนิคการร้องเป็นเพลงเป็นทำนอง มีชื่อบุคคลที่เกี่ยวข้องเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วก็เป็นเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์เป็นส่วนใหญ่นะครับอีกอันหนึ่งแบบของวรรณคดีในบทเพลงสดุดีที่บอกแล้วเป็นคำประพันธ์เนี่ยนะครับเป็นคำประพันธ์ที่มีเจตนาที่จะแสดงถึงอารมณ์ความรู้สึก มากกว่าความคิดเห็นหรือว่าเรื่องของการสอน เหมือนกับเพลงทั่วๆไปที่เราร้องเนี่ยใช่ไหมก็แสดงความรู้สึกแสดงความ รักแสดงความ อารมณ์อะไรต่างๆก็เป็นอย่างนั้นนะครับมีเจตนาเพื่อจะได้ร้องและประกอบดนตรีบอกแล้วนะครับ ในเวลา เดียวกันถ้าเรานำมาสวดมาแล้วเรามาสวดแบบเรียบง่ายสวดแบบคำพูดมันก็จะขาดอรรถรสไปเหมือนกันนะครับเพราะนั้นเราจะเห็นว่ามีฤาษีในสมัยโบราณเนี่ย <coughs> เวลาเขาทำวัดเนี่ยเขาจะร้องเป็นทำนองสวดเป็นเพลงแล้วก็ร้องขับร้องเป็นทำนองแล้วก็เอาใช้บทเพลงสดุดีเนี่ยนะครับก็เป็นอะไรที่ไพเราะแล้วก็ที่มีความหมายกินใจและก็ลึกซึ้ง เมื่อ มันถูกแปลไปนะบทเพลงสดุดีนั้นถูกแปลไปเป็นภาษาต่างๆทั่วๆไปมันก็ทำให้ขาดอรรถรสขาดความคล้องจองขาดอะไรความหมายอะไรไปได้บ้างนะครับแต่อย่างไรก็ตามก็ยังเป็น พระวาจาเป็นสิ่งที่ได้รับการดลใจจากพระบิดาเจ้าเหมือนกัน เราจำแนกบทเพลงสดุดีเนี่ยออกทั้งหมดเป็น สามแบบด้วยกันสามประเภทประเภทแรกก็คือบทสดุดีที่เกี่ยวกับ ประเภทของคำสรรเสริญต่างๆใช่ไหมจะเริ่มต้นด้วยคำเชื้อเชิญจะมีคำว่าจงนมัสการพระเจ้าจงอะไรก็ว่าไปในใช้แล้วก็เนื้อหาสาระนั้นก็ พูดถึงเหตุผลว่าทำไมถึงต้องสรรเสริญพระเจ้าเพราะอะไรเพราะพระองค์ทรงประทานอะไรก็ว่า แล้วก็เสร็จแล้วก็จะมี บทจบบทลงท้ายด้วยกัน คำเชิญชวนอีกครั้งหนึ่งให้สรรเสริญพระเป็นเจ้าจะเป็นอย่างนี้นะครับประเภทคำสรรเสริญอีกประเภทหนึ่งคือคำอ้อนวอนอ้อนวอนก็เราก็ชื่อก็บอกแล้วคือขอความช่วยเหลือ ในความทุกข์ยากต่างๆองค์ประกอบก็คือ ร้องหาต่อพระยาเวห์พระเป็นเจ้าก็มีเนื้อหาที่เกิดขึ้นเนื้อหาของคำอ้อนวอนนั้นเป็นเรื่องราวอะไรกันนะครับเป็นคำอ้อนวอนแล้วก็เป็นเหตุผลว่าทำไมถึงจะร้องตรงนี้แล้วก็เป็นคำสัญญาต่อพระเจ้าที่จะได้รับความช่วยเหลือและจะทำสิ่งนี้สิ่งนั้นอะไรต่างๆนี่เป็นโครงสร้างของ คำอ้อนวอนและสุดท้ายปิดท้ายด้วยการขอบพระคุณนะครับ และอีก อันหนึ่งก็คือประเภทของคำอ้อนวอนก็คือ อ้อนวอนส่วนตัวบางคนก็ร้องส่วนตัวเป็นเรื่องของส่วนตัวแบบภาวนาส่วนตัวอย่างนี้แล้วก็เป็นส่วนรวมก็คือเป็นหมู่เป็นคณะนะก็เหมือนกันคล้ายๆกับบทภาวนาทั่วไปเหมือนกันนะครับต่อไป อีกประเภทหนึ่งก็คือประเภทของคำ สดุดีแบบคำขอบพระคุณนะมันเป็นคำขอบพระคุณก็มักใช้ในพิธีกรรมต่างๆพิธีในวิหารหรือว่าพิธีถวายบูชาในเช่นในมิสซาก็ มีบทสดุดีใช่ไหมระหว่างบทอ่านที่1ที่2ในบท สดุดีขั้นมาเนี่ยมันต้องมีความจำเป็นนะความหมายของเขาคือขอบพระคุณ และ ที่ เราจะเห็นบ่อยๆนั่นก็คือเป็นโอกาสที่ได้รับความช่วยเหลือรับชัยชนะจากสงครามอะไรก็จะมีการ บทเพลงสดุดีแต่งขึ้นมาเพื่อร้องสรรเสริญและก็ขอบคุณพระเจ้านะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ประเภทของคำ บทเพลงสดุดีต่างๆคราวนี้องค์ประกอบ หรือว่าโครงสร้าง ของคำคุณก็คือแสดงความยินดี องค์ประกอบก็คือเป็นเรื่องของการแสดงความยินดี เรื่องของการบรรยายความทุกข์ยากลำบากต่างๆที่ได้รับใช่ไหมแล้วก็มีการขยายข้อความให้เป็นคำสั่งสอนด้วยสำหรับผู้ที่ฟังบทเพลงสดุดีที่ร่วมในพิธีกรรมนั้นก็จะเป็นคำสอนสำหรับผู้ฟังนั้นด้วยก็เป็นประโยชน์แล้วก็ สุดท้ายก็จบด้วยคำสรรเสริญพระยาเวห์อีกเช่นเดิมนะครับนี่คือเรื่องราวของ วรรณกรรมของบทเพลงสดุดีซึ่งมีรูปแบบต่างๆดังนี้การอันนี้การจำแนก บทเพลงสดุดีตามเนื้อหาที่เกี่ยวข้องนะครับก็มีประการแรกก็เกี่ยวกับกษัตริย์ บทเพลงของซิโยนมี เกี่ยวกับพระยาเวห์ทรงครองราชย์มีกับปรีชญาณมีกับในศาสนพิธีต่างๆและกับประวัติศาสตร์ศักดิ์สิทธิ์ที่บอกแล้วนะครับ และ อันนี้อีกเรื่องหนึ่งก็เรื่องสำคัญเหมือนกันก็คือเรื่องของผู้นิพนธ์และระยะเวลาในการนิพนธ์บทสดุดีนี้ ก็บอกว่ามันบทสดุดีนั้นก็ครอบคลุมผลงานของผู้แต่งเนี่ยมีผู้แต่งหลายคนมีผู้แต่งเป็นจำนวน หลายคนเลยแล้วก็ใช้เวลาเป็นศตวรรษหลายศตวรรษที่แต่งทั้ง สมัยโบราณจริงๆสมัยกลางอะไรก็เราก็จะมีบทเพลงสดุดีแต่งขึ้นมาเพื่อดังกล่าวนี้แต่ว่าอย่าลืมว่าได้รับการดลใจจากพระเจ้าเหมือนกันนะครับ บทสดุดีจำนวนมากเลยนะครับถ้าเรา ไว้เดี๋ยวจะเจอเดี๋ยวจะพบเนี่ยแล้วก็ประพันธ์ขึ้นในสมัยของการปกครองในระบอบกษัตริย์และเป็นต้นในสมัยของกษัตริย์ดาวิดนะก็มีบทสดุดีเกิดขึ้นเยอะแยะ บางส่วนก็เกี่ยวกับพระยาเวห์ ก่อนหน้านั้นก่อนจะระบบกษัตริย์ก็มี สรรเสริญขอบคุณพระยาเวห์อะไรก็ว่าไปแล้วก็เกี่ยวกับการ ถูกเนรเทศมาหลังจากการที่กลับมาจากการเนรเทศก็มี พูดถึงความรักถึงพระเมตตาของพระองค์แล้วก็บทสดุดีในการฉลองวิหารซึ่งได้มีการสร้างขึ้นสำหรับพระยาเวห์อะไรก็ว่าไปนะครับแล้วก็กว่าครึ่งหนึ่งของบทสดุดีที่เราจะได้พบกันต่อไปเนี่ยนะครับก็เข้าใจว่าเกิดขึ้นในสมัยกษัตริย์ดาวิดและเราจึงบอกว่ากษัตริย์ดาวิดเนี่ยเป็นผู้ประพันธ์บทสดุดีเขียนสดุดีจำนวนมากหลายบท อย่าลืม บอกไปแล้วดาวิดเป็นนักดนตรีใช่ไหมเล่นพิณจำได้ใช่ไหมที่มาเล่นพิณให้กษัตริย์ฟังเวลาที่ กษัตริย์ซาอูลนั้นก็ มี คุ้มคลั่งดาวิดก็จะมาเล่นพิณให้ฟังแล้วก็นี่ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็นี้ ต่อไป คุณค่านะครับบทเพลงสดุดีเนี่ยมีคุณค่าทางด้านจิตใจ เป็นคำภาวนาของชาวอิสราเอลแน่นอนในพันธสัญญาเดิมนะแต่ว่าปัจจุบันก็ เป็นเรื่องราวของการตะกี้บอกแล้วคือได้รับการดลใจจากพระเจ้าเป็นพระวาจาพระเจ้านะ มีความหมายลึกซึ้งมีความหมายลึกซึ้งแล้วก็กินใจแล้วก็ได้อรรถรสนะครับแล้วก็แสดงออกถึงความเชื่อความไว้ใจความรักในพระยาเวห์ระหว่างพระกับมนุษย์มนุษย์กับพระที่มีความสัมพันธ์กันก็แสดงออกในรูปแบบนั้นในความเชื่อความวางใจและความรัก พระศาสนจักรก็นำบทเพลงสดุดีเนี่ยมาเสริมมาเติมให้มีความหมายให้มัน มีประเด็นต่างๆมากขึ้นด้วยนะครับด้วยการ ทำให้ บทสดุดีนั้นสรุป ในสมัยเราจึงเห็นบางครั้งก็บทสรุปบทสดุดีทุกบทก็จะมีการสรุปด้วย พระเตกภาพคือพระบิดาพระบุตรและพระจิตเราจะมีสวดบทสิริรุ่งโรจน์ใช่ไหมก่อนจะ จบเพลงสดุดีเวลาที่ พี่น้องที่ทำวัดหรือที่สวดภาวนาทำวัดจะพบนะครับและต่อไปอันสุดท้ายและประเด็นสุดท้ายที่อยากจะพูดวันนี้ก็คือ บทสดุดีเนี่ยเป็นคำภาวนาของเราที่เป็นคริสตชนสมัยนี้ด้วยเราไม่ได้เกิดสมัยโบราณแต่ว่าเราเกิดสมัยนี้และบทสดุดีนี้ก็เป็นคำภาวนาที่พระเป็นเจ้าทรงดลใจและก็ได้เกิดขึ้น ระหว่างความสัมพันธ์ระหว่างพระกับมนุษย์เขาบอกมี3ประเด็นที่เราควรพิจารณาประเด็นแรกก็คือ เป็นพระวาจาของพระเยซูเจ้าที่ทรงตรัสกับพระบิดานะพระวาจาของพระเยซูตรัสกับพระบิดาเพราะว่าพระเยซูนั้นก็คือ หัวส่วนพระศาสนจักรและเราก็เป็นส่วนหนึ่งของพระกายทิพย์ของพระเยซูด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ เป็นพระเยซูเองนะครับ ที่ ตรัส กับพระบิดาเจ้านะด้วยการอ้อนวอนด้วยการขอบพระคุณอะไรเราจึงเห็นพระองค์ ก็สวดภาวนาบทสดุดีบ่อยๆเหมือนกันนะในสมัยของพระองค์เอง และอันที่สองก็คือเป็นถ้อยคำที่พระศาสนจักรเองคือชาวอิสราเอลคือมนุษย์เองเนี่ยนะครับ ได้ กราบทูลต่อพระบิดาเจ้า เป็นคำภาวนา ของมนุษย์ต่อพระบิดาเจ้าเกี่ยวกับพระคริสต์เจ้า ด้วยการ ขอบคุณพระเป็นเจ้าขอบคุณพระยาเวห์ที่จะประทานพระเมสสิอาคือพระผู้ไถ่พระเมสสิอาคือกษัตริย์ที่จะมากอบกู้มาปกครองมาดูแลพวกเขาให้พ้นจากความลำบากต่างๆก็คือพระเยซูนั่นเองเพราะฉะนั้น เป็นคำภาวนาของชาวอิสราเอลโดยตรงเลยที่ นมัสการขอบคุณพระบิดาเจ้าที่ทรงประทานพระเมสสิอามาและสุดท้ายอันที่สามก็บอกว่าเป็นถ้อยคำที่พระศาสนจักรหรือ เราที่เป็นมนุษย์เนี่ย ทูลขอต่อพระคริสต์เจ้าต่อพระเมสสิอา ต่อพระยาเวห์หรือองค์พระผู้เป็นเจ้าโดยตรงนะเป็นคำที่พระศาสนาจะคือเวลาที่เราสวดเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เราขอพระเป็นเจ้าโดยตรงนะครับพระยาเวห์พระเป็นเจ้าโดยตรงนะเพราะฉะนั้นจึงมี ที่มาอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นบทสดุดีพี่น้องจึงเป็นคำภาวนาที่สำคัญที่เราจะลืมไม่ได้ที่เราจะต้องเอาใจใส่ที่เราจะต้อง พยายามที่จะ คิดถึงเนื้อหาสาระนะครับและวันต่อๆไปเนี่ยพ่อก็จะ เชิญชวนพี่น้องร่วมใจกันนะครับเราจะ นำบทสดุดีมาวันละบทแล้วเราก็มาสวดภาวนาด้วยกันมาตีความหมายด้วยกัน แล้วเราก็มาลำพึงด้วยกันด้วยบทสดุดีนะครับซึ่งมีทั้งหมด150บทนะครับ สำหรับวันนี้ก็ยาวหน่อยแต่ว่าเป็นเรื่องราวเนื้อหาที่มาเราจะได้รู้ว่าบทสดุดีนั้นที่แท้แล้วคือพระวาจาพระเจ้าที่พระองค์ทรงดลใจเหมือนกันเพราะฉะนั้นวันนี้ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด